สวัสดีครับผมนายปภาวิน ชัยอาญารหัสศูนย์สี่ห้ากลุ่มสองชฟสามวันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องการเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศครับ หนึ่ง เลือกขนาดเครื่องปรับอากาศให้เหมาะสมกับขนาดของห้อง ขนาดของเครื่องปรับอากาศเรียกว่า บี ที ยู โดยควรเลือกให้เหมาะสมกับขนาดของห้องให้มากที่สุด หากท่านเลือก บี ที ยู ต่ำ จะทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานหนัก และเสื่อมสภาพเร็วกว่าที่ควร หรือถ้าหากเลือก บี ที ยู ที่สูงเกินไป คอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานน้อยเกิน และมีการตัดไฟบ่อย ทำให้ในห้องเกิดความชื้นสูงและประสิทธิภาพในการทำงานที่ต่ำ สอง เลือกที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า ฉลากประหยัดไฟบ่งบอกอะไรเราบ้าง เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าการเลือกเครื่องปรับอากาศที่มีฉลากไฟเบอร์ห้า จะสามารถการันตีได้ว่าเครื่องปรับอากาศนั้นไม่กินไฟมากและให้ประสิทธิภาพทำงานที่ดี ซึ่งปัจจุบันนี้สามารถประหยัดไฟมากสูงสุดถึงระดับสามดาวเลยทีเดียว แต่จะทราบได้อย่างไรว่าเครื่องปรับอากาศนั้นแสดงนั้นประหยัดพลังงานมากน้อยแค่ไหน นั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ โดยให้เลือกเครื่องปรับอากาศที่มีค่า อี อี อาร์ สูง เพราะค่า อี อี อาร์ สูง เครื่องปรับอากาศนั้นยิ่งประหยัดไฟมากขึ้น เลือกประเภทเครื่องปรับอากาศให้เหมาะสม อย่าเพิ่งซื้อแอร์ถ้ายังไม่รู้จักประเภทของแอร์ โดยหลักๆแล้วเครื่องปรับอากาศหรือแอร์บ้านที่นิยมใช้กันนั้นมีสามแบบคือแอร์ติดผนัง ซึ่งเป็นแอร์ปรับซึ่งเป็นเครื่องปรับอากาศขนาดเล็ก เหมาะกับการใช้งานในพื้นที่น้อย เช่นห้อง ห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก ส่วนมากรูปแบบมีความสวยงามติดตั้งง่ายและมีให้เลือกมากมาย สองนะครับ แอร์แบบตั้งพื้นหรือแบบแขวน เป็นแอร์เป็นเครื่องปรับอากาศที่สามารถติดตั้งแบบติดผนังหรือแบบวางพื้น ได้เหมาะกับขนาดห้องกลางไปถึงใหญ่ หรือห้องที่มีพื้นที่สำหรับติดตั้งคอยล์เย็นน้อย ที่ไม่สามารถติดตั้งแอร์ประเภทติดผนังได้ สาม แอร์ฝั่งฝ้า หรือแอร์สี่สี่ทิศทาง เป็นแอร์เครื่องปรับอากาศที่ติดตั้งได้เฉพาะบนฝ้าเพดานเท่านั้น ซึ่งจะมีดีไซน์ที่เรียบหรู และการซ่อนใต้ฝ้านั้นทำให้ดูกลมกลืนกับห้องมากกว่าแอร์ชนิดอื่น เหมาะกับห้องที่มีพื้นที่กว้างสูงหรือหากมีร้านคาเฟ่นั้น ส่วนมากจะไม่มีจะไม่สามารถตั้งโชว์แบบโชว์เครื่องได้ สี่ การเปรียบเทียบราคาและคุณสมบัติพิเศษ เพราะอะไร ยี่ห้อแอร์ที่ติดตลาด หนึ่ง ไดกิน ข้อดีคือทนทานประหยัดไฟ บริการหลังการขายดี สอง มิตซูบิชิอิเล็กทริก ข้อดีคือคุณภาพดี เสียงเงียบ อันดับสาม พานาโซนิก ฟังก์ชันนาโนระบบฟอกอากาศ สี่ แอล จี ดีไซน์ทันสมัยประหยัดพลังงาน ห้า ซัมซุงเทคโนโลยีอินเวอร์เตอร์และระบบ เอ ไอ ฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้านะครับ หมายเลขหนึ่งบอกระดับประสิทธิภาพพลังงานที่ได้รับ ซึ่งประสิทธิภาพสูงสุดคือสามดาวนะครับ ค่า อี อี อาร์ นั่นก็คืออัตราส่วนของความเย็นที่เครื่องปรับอากาศสามารถทำได้จริง กับกำลังไฟฟ้าที่เครื่องปรับอากาศนั้นต้องใช้ในการทำความเย็นนั้น เครื่องปรับอากาศที่มีค่า อี อี อาร์ สูง แสดงว่าเครื่องปรับอากาศนะเครื่องนั้นยิ่งมีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานที่ดี นั่นก็คือเครื่องปรับอากาศที่ช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้า ค่า เอส อี อี อาร์ คืออะไร มีผลต่อการเลือกแอร์ยังไง คือตัวบ่งบอกบ่งชี้ประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงานของระบบแอร์ เป็นการวัดสัดส่วนระหว่างพลังงานที่ใช้ในการทำความเย็นหรือทำความร้อน กับพลังงานที่ใช้ค่า เอส อี อี อาร์ สูง แสดงถึงแอร์ที่มีประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงานสูง การเลือกแอร์ที่มีค่า เอส อี อี อาร์ สูง ช่วยลดการใช้พลังงานและค่าใช้จ่ายในการใช้ในระยะยาวได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยส่งส่งเสริมการลดการก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และเพิ่มความคุ้มค่าในการใช้งานแอร์ ข้อแตกต่างระหว่างเครื่องปรับอากาศแบบอินเวอร์เตอร์และเครื่องปรับอากาศแบบทั่วไป เครื่องปรับอากาศแบบอินเวอร์เตอร์ คอมเพรสเซอร์เป็นแบบสวิง ไม่มีช่องว่างระหว่างแกนโรเตอร์ ลดแรงเสียดทานขณะหมุน ประหยัดพลังงานอย่างเต็มที่ สอง เย็นเร็วกว่าเร่งรอบของคอมเพรสเซอร์เมื่อเริ่มทำงาน สาม ประหยัดไฟ ลดรอบคอมเพรสเซอร์ลงเมื่ออุณหภูมิถึงที่ตั้งไว้ เหมือนรถวิ่งไปเรื่อยๆด้วยความเร็วคงที่ สี่ อุณหภูมิเย็นสบายสม่ำเสมอ ลดการตัดของคอมเพรสเซอร์โดยการลดรอบการทำงานเพื่อรักษาอุณหภูมิ ห้า ไม่เกิดการกระชากไฟ ทำงานเงียบ เครื่องปรับอากาศแบบทั่วไป คอมเพรสเซอร์เป็นแบบโรตารี่ มีช่องว่างระหว่างแกนและโรเตอร์ทำให้เกิดการสูญเสียพลังงานขณะหมุน สอง เย็นช้ากว่า แอร์ทำความเย็นแค่ตาม บี ที ยู ที่กำหนด สาม กินไฟมาก คอมเพรสเซอร์ทำทำงานเต็มที่ เสมือนรถวิ่งแล้วจอดเรื่อยๆ สลับกันไปมา สี่ หนาวๆร้อนๆ คอมเพรสเซอร์จะตัดเมื่ออุณหภูมิ เมื่อถึงอุณหภูมิที่ตั้งไว้และทำงานใหม่อีกครั้งเมื่อร้อนเมื่อห้องร้อนขึ้น ห้า มีกระชากไฟ มีการกระชากไฟเมื่อเริ่มทำงานอีกครั้ง เกิดเสียงดัง แอร์อินเวอร์เตอร์เหมาะกับใคร หากว่าคุณเป็นคนที่เปิดเครื่องปรับอากาศทุกวันหรือเปิดแอร์ทั้งวัน เพื่อสู้กับอากาศร้อนภายนอก แต่เครื่องปรับอากาศจะสูงกว่าระบบธรรมดา แต่เมื่อเปรียบเทียบกับส่วนต่างแล้ว มีความคุ้มค่ากว่าแน่นอน แต่หากว่าเราเปิดเครื่องปรับอากาศไม่บ่อยหรือไม่ค่อยได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่ แอร์อินเวอร์เตอร์อาจจะมีราคาแพงเกินไปและไม่คุ้มค่าแก่การลงทุน แอร์ระบบธรรมดาเหมาะกับใคร แม้ว่าแอร์หรือเครื่องปรับอากาศธรรมดาจะกินไฟมากมาย แต่ก็เหมาะกับห้องหรือบ้านที่ไม่ค่อยได้เปิดเครื่องปรับอากาศ นอกจากนี้ยังเหมาะกับห้องเล็กๆที่ใช้แอร์ขนาดเล็ก เพราะไม่ค่อยกินไฟ จึงไม่มีส่วนต่างในเรื่องของค่าไฟค่าเครื่องปรับอากาศมากนัก แอร์อินเวอร์เตอร์เหมาะกับห้องที่มีการใช้งานอย่างต่อเนื่องหลายชั่วโมง ต้องการความเงียบ และต้องการอุณหภูมิที่สม่ำเสมอ เช่น ห้องทำงาน ห้องนอน และห้องอ่านหนังสือ เป็นต้น แอร์ธรรมดาเป็นแอร์ที่ตัวเครื่องมีราคาถูก เพราะมี บี ที ยู แอร์ขนาดเล็ก ซึ่งเหมาะกับห้องขนาดไม่กว้างมากที่ไม่มีการใช้งานต่อเนื่องหลายๆชั่วโมง และจุคนจำนวนไม่เยอะ เช่น ห้องนั่งเล่น เป็นต้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ